ลองดู รอบนี้จะพยายามลั่นไกไวๆดู สัก 5 นัด จะเป็นยังไง ลั่นไกสัก 5 นัด ยิงเป้าเล็กเหมือนเดิม โอเค ยิงเป้านี้ก่อน 5 นัด ลองดู ถ้าเราอุบไกลั่นไกมันจะเป็นไง มันจะยิงไวขึ้นป่ะ 5 นัด ขอไม่หลุดจากไอ้ตัวสี่เหลี่ยมเล็กๆก็พอ พร้อม อัพ 5 นัด โอ้ พอได้ สำหรับเป้าน้อย ลองดู ยิงเข้าในวงเล็กๆ บนหัว ลองอยู่ มันจะอยู่ไหม ลั่นไก ลั่นไกมันต้องสัมพันธ์กับการกริปปืนด้วย ลั่นไกไวๆ กริปปืนไม่ได้ มันก็หลุด ลองดู อันนี้ โอเค ดูดิ อยู่ไหม 5 นัด ยิงวงกลมเล็ก 3 หลา อึ๊บ โอ้ พอได้อยู่ ดูเป้านี้มั่ง